สบายดีพี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้นางมา เลาะตลาดพี่น้องมาคนเดียว ไปกันเลยค่ะ มีแมงดาบ่ อ้ายตกใจเลย โอ้ได้แมงดา มียังนี่นะ
ตัวน้ำตาลตัวน่ะเครื่อง อันนี้น้ำอ้อยตัวนี้น้ำตาล
เป็นน้ำตาล
แต่เครื่องปรุงน่ะแซ่บมีอันก็ดีข้าวแล้วมีอันน่ะกินมันจะหอมเนี่ยมันเด้
โอ้
เขาเฮ็ดแบบใหม่แล้วนั่นนี่20,000แพ็ค
อะไรนี่นะ
ตัวนี้ ตัวนี้ก็ อันเดียวกันแต่บ่ได้ปรุง
อันนี้ปรุงแล้วอันนี้นะ
ตัวนี้ ปรุงปรุงเอามันมีอัน
มีหมักถั่ว
มีแบบ มีบักพร้าวมีถั่ว
กินแล้วแซ่บ
แซ่บกว่ากินข้าวนี่แซ่บมันหอม
อืม
ตัวนี้แต่ว่าราคาจะแพงกว่า
เท่าใดนะ
ข้าว เรากินจิตใจผู้เฒ่ามักเลย
แม่น แมงดา แมงดานั่น ปลาโถ
ปลาคอโล10 70แล้วแต่ละ7,000ก็เอาสักโตเอาตัว
ปลาแห้งมัดเท่าใดนะ
อันนี้ปลาแห้ง10,000แห้งนาง10,000กีบ
ต้มพี่น้อง น้ำผึ้งบ่นี่นะ
แม่
ขวดเท่าใด
ขวดละ180,000ของค่ะ
อ๋อ ผึ้งสดๆเนาะ รถนำกระจอบนำไกลๆพี่น้อง อ๋อสิได้หยังเด้มื้อพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะตลาดอยู่อั่น
บ่ได้ตัวน้องบ่ได้ตัวกล้วยบ้านเฮาใช่แหละแม่เฒ่ายัน แม่เฒ่ายันแก่เติดเติดเติดมากี่หางเลย
นะ กล้วยแม่เนี่ย
อืม เอายังเนาะกล้วยปิ้งกล้วยจี้ไข่ลูกก็มีเด้อ
ขายแล้วปิดกล้วยตัว
หน่วยละพัน
โอ๊ยลืม ออกว้าวว้าว
โอ้ย นี่ยังเจ๊เอ้ย
ถ้าเป็นเงินบาทจานเท่าใดนี่นะเงิน20 บาท เอา
สองก็
ถุงเดียว
จ้า เกิบ
เลาะไปเรื่อยๆพี่น้อง จานเท่าใดนี่นะ
ถ้าได้จะขายหมด
25,000เนาะประมาณ80 บาท อือ อ๋อมะกอก
มีมะม่วงเด้อ มีมะม่วงมะขามดอง ต้มชะลิปิ้งเด้อกล้วยหนีบเด้อ กล้วยปิ้งกล้วยหนีบเด้อ
โอ้มะขามป้อม
กระโพดเด้อ
น้ำผึ้งบ่กวนน้อยๆนะ
น้ำผึ้ง
ขวดเท่าใด
เนื้อทานกวนแล้วไม่ได้น้ำผึ้งนะ
ขวดน้อยนั่น
กวนน้อย กวนน้อย
ฮะ
กวนน้อยกลาง
ตัวน้อยค่ะ30 30
30,000
แม่น ตัวนี้80ตัวนี้250,000ตัวนี้50
เออคนละน้อยเนาะ รูดได้อยู่บ่
เอาตัวใด
น้อยๆนะ
ตัวน้อยนี้
อือเอิ้นจะได้ก่อนอีกนะ
35 30ลูก เอาบ่
<chuckles> 35เขาเจ้าว่า
ไปลอง
เขาเจ้าว่าจักซาวได้บ่
เอา25ไปขึ้นเงิน
บ่ได้เพิ่นบ่ได้ปรุงหยังติ
บ่สิปรุงจ้ะน้ำผึ้งสดๆโลด
ข้อยวางก่อนข้อยวางได้บ่ เป็นเท่าใด
45
ตัวนี้ซาวเนาะ
เป็นน่ะ20 25บ่แม่นซา
โดย กลับไปกลับมาพี่น้อง บอกว่าข้ามมาฝั่งนี้ก่อน จักแม่นหยังอันมาเบิ่งทางพี้โอ๊ยย้านรถความถนน โอ้หอย หอยโลแนวใดนี่นะ
ฮะ
ขายแนวใดหอย
40เด้
แบบห้อยนี่ก็คือกันใช้กันได้
40,000บ่โลนึงนะ คือสิตุ้ยเนาะคือสิอ้วน
ด้วย
เขาเจ้าฝากเงิน <chuckles> ตลาดอยู่ป่าอยู่ดงพี่น้องตลาดเข้ม ตลาดดง ตลาดป่าเขาเจ้าขายอยู่ป่าอยู่ดงเนาะพี่น้องเนาะ หมากหยังเดะเป็นตาแซ่บแท้นี่นะ
หอยบ่ตุ้ยใช้ได้หอยค่ะ
อืม <chuckles>
หอยใหม่
น้ำผึ้งเป็นตาแซ่บแท้นี่นะ ขวดเท่าใดน้ำผึ้งนะ เออส่ำกันกับอยู่พู้นคนละแสนพี่น้อง400ประมาณ200บาท ประมาณ200บาทเนาะ
200พอดี
โดย
มาสีหนาว
ทำหวานเนี่ยก็ซื้อ
ถุงเท่าใดมะขามหวานน่ะ
มันซื้อแน่ทำหวานมากนะหวานหวานมาซิมนี่ ซื้อซอย
5,000บ่ได้บ่คือว่าบ่ได้ถุงใหญ่ <chuckles> คือว่าถุงบ่ใหญ่ปานใด
อ้าวหมูยังขายโล 70เขาขาย
บ่
ซื้อหอยขัวซอยแหน่
15,000 หวานหวานหวาน ซื้อตัวนี้ <laughs> ผมซื้อละ
10,000สิเอาอยู่
โอ้ย15ซื้อพัน
เขียดน้อย
ปิ้งมันเฮาน่ะกองมันน่ะค่ะที่พันมันต้นหมู
ได้อยู่ ได้กินอยู่
หอยขัวเด้บ่เอาบ่
หอยขัว อันนี้หมากหยังเป็นตาแซ่บแท้นี่นะ
มะไข่ต้น
อืมหมากไข่พี่น้อง
หวานได หากยังบ่ได้สุกเลยเอามาบ่มเอา
อืม ขายแนวใดนี่นะ
10,000 10,000 กีบ 10,000ก็ส่ำสิกิน
แม่นทำสิกิน เป็นเงินบาทเท่าใดเงิน ได้บ่20บาท
ได้
เอา อือ เพราะว่าข้อยมีแต่เงินบาท
เอาจักโต๊ะ
เอาอัน ต่อเดียว อันเดียว เอาหน่วยใหญ่ๆเด้อ มักใหญ่ <chuckles>
<laughs> เอานี่เนาะ
ตัวนี้บ่ใหญ่
เลือกเอาเอง
ตัวนี้เนาะ
อืม มักใหญ่เด้อพี่น้อง
เออ
<chuckles>
<laughs>
มักง่ายมักยาก
เออ มักใหญ่มักยาวเด้อนางน่ะ
อันเมื่อแล้วก็อันแก้ขวัญอันนี้มันออกนะ
บ่
โดย อันนี้ใกล้สิสุกแล้วนะแก้ขวัญอันนี้ออกแล้วใส่เกลือ
โอ้ ให้เกลือจักหน่อยบ่
โดย
บ่
ซื้อเป็นของฝากพี่น้อง
ตีว่ามันในลูกงัว
โอ้ เต็มสติงเลยพี่น้อง มื้อนี้เมือไกลเด้อมื้อนี้นะ
เมือไสอะนะ เมือสิได้แล้วจ้ะ
พู้นแคมของ แคมโขง แคมของพู้นแหละ
อยู่สวรรค์บ่
บ่ อยู่เวินคูน ใจ
ขอบใจเด้อ
โดย อันนี้คือบรรยากาศพี่น้องอยู่บ้าน
บ้านน้ำมันตาล
ใช่จ้ะ
ตาลเกาะ
คือมะขามหวานก่อนนี่
<laughs>
แล้วหอยขัวเอาไว้เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ได้เด้
อันนี้ ได้อยู่ เทื่อหน้าก็สิมาใหม่ อันนี้คือบรรยากาศอยู่เพิ่น ตลาดดงบ่นี่นะ ตลาดปั๊มน้ำมัน ตลาด ตลาดบ้านปลาไหลอันนี้เนาะ
โดย
จะได้ก็พามาเลาะมื้อนี้พี่น้อง
ตัวนี้
แล้วก็ภาพบรรยากาศไว้แค่นี้ก่อนพี่น้อง โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ มื้อนี้นางพามาเลาะกินลมชมวิว ตามประสา รถสบายหลายพี่น้อง ในจิกลัวมาทางไหนพี่น้อง อ้าย กำลังรอข้าม สิข้ามถนนไปเอารถนางพี่น้อง นางเป็นคนย้านรถอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย เสียงเปเสียงแปด ว่าแต่เข้าลงเทพฯ นะกะ บ่กรถนั่นพี่น้อง มันคืออยู่ เอาแต่สิแล่น เขาเจ้าอันบีบแตรแล้วตกใจพี่น้อง ผู้ที่ 5 นาทีกว่าสิแล้ว แพงแนวกินพี่น้องเอ้ย แพงๆ ไม้หอยก็ไม้ เอาไปเบิ่งหอยก่อนบ่ เอาหน่อไม้รถก่อน หอยบ่คือแมงวันคือสิตอม ก็เพิ่นเสียบไว้อยู่ ได้ตัวนี้แหละพี่น้อง น้ำอ้อย หมากถั่วดิน กับหมากอัน ตั๊กแตนขั่ว มีแต่ใบอันหมากขี้หูดพี่น้องเอ้ย เต็มอะหยะอยู่นี่น่ะ อันนี้ถั่วดินขั่ว เอ้ย บ่แม่นถั่วดินต้ม อันนี้น้ำผึ้ง นางสิไปกินนั่น นางขึ้นอยากพี่น้อง ขวดหนึ่ง 25,000 กับประมาณ 50 บาทบ่พี่น้อง ประมาณนี้แหละ เออ อ้าว ไผว่าเบ้เขานี่เลยนะ เอาเลยพี่น้อง ได้กระฝากบรรยากาศบ้านสามีก่อนพี่น้อง โอกาสหน้าพบกันใหม่ สบายดี จกเบิ่งเงินก่อนยังเหลือหลายปานใด โอ้ย ซื้อแนวกินก็ปานนั้น เอาไม้เดียวก็ได้ล่ะว่า มีน้ำจิ้มอยู่บ่ อาราดให้ในจักบ่ค่อยสิกินอยู่นี่เลย โอ้ มีน้ำจิ้มคักแน่ ก็ไม้ใหญ่ได้พี่น้อง ตาแซ่บ ให้พี่น้องไปลองชิมเบิ่ง ตอนแรกลากล้องว่าสิจบแล้วพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมากินอัน กินอยู่นี่แหละพี่น้อง กินอัน หอย เห็นบ่พี่น้อง คือมืดแท้ อ้าว แข็ง แข็งโพดพี่น้อง คือมืดแท้นะ ตำบักหุ่งที่ผัก แซ่บนะ โอ้ย กล้องกะย้านความงามนางพี่น้องเอ้ย ยุบบับยุบบับ นางก็มาผู้เดียวพี่น้อง หลายกิโลเลย มาว่างๆ ผู้เดียว มาผู้เดียวนะม่วนเนาะ สบาย แม่ว่าคือบ่ชวนหลานชายมานำ หลานว่าปวดหัว ครับ อันนี้ต้นร้านเนี่ยครับ ปวดแต่มันลมพัด ต้องเอามา อ้าว กล้องเห็นหน้า พี่น้อง กล้องคือบ่เห็นหน้านาง ใหญ่โพดพี่น้อง ใหญ่โพดตัวนี้ อ้าว ตัว จักหอยหยังพี่น้อง สบายใหญ่ หอยเชอรี่คักๆ นี่ พอกินอยู่พี่น้อง แต่ว่าเสียดายแต่กล้องมันคือจั่งซี้วะ คือยุ่มวับยุ่มวับ อยากกินน้ำเด้บัดนี้ ห้องน้ำก็มีอยู่นี่นะ กล้องนะเป็นหยังพี่น้อง จนมืดที่นะ <laughs> คนก็เบิ่งๆ อ๋อ กล้องนะ ใกล้แล้วมันจั่งซี้บ่ อ๋อ มือบังกล้องเลยบ่สว่าง โอ้ย พี่น้อง กล้องนะ โอเคพี่น้อง ไปแล้วค่ะ สบายดี สวัสดีจ้า ลาสองเทื่อมื้อนี้ ขอโทษขออภัย